ความเชื่อโบราณวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแต่ละนิ้วมือและเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเสริมดวงด้วยแหวน เรามาเริ่มกันที่นิ้วโป้ง เป็นนิ้วที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำและความมั่นใจ นิ้วนี้ถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ และความกล้าหาญ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสริมดวงในด้านการทำงาน การตัดสินใจ และการสร้างอำนาจในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จ การใส่แหวนในนิ้วโป้งสามารถเสริมความเชื่อมั่นและความสามารถในการตัดสินใจได้ดี แหวนที่ควรใส่ แหวนที่มีอัญมณีสีแดง เช่น ทับทิม หรือเพชรเพราะสีแดงสื่อถึงความมุ่งมั่นความกล้าหาญ และการเริ่มต้นใหม่ที่มีพลัง นิ้วชี้ถือเป็นนิ้วที่สื่อถึงการชี้นำ และการให้คำแนะนำ นิ้วนี้ถือเป็นนิ้วของการสื่อสารและการเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น ถ้าใครที่ต้องการเสริมดวงในด้านการเจรจา การติดต่อสื่อสาร หรือการโน้มน้าวจิตใจคนอื่น การใส่แหวนที่นิ้วนี้จะช่วยเสริมพลังด้านการพูดและการนำเสนอได้ดีแหวนที่ควรใส่ แหวนที่มีอัญมณีสีฟ้า เช่น ซาโตรี หรือไพลิน เพราะสีฟ้าเสริมพลังในการสื่อสารและช่วยให้การพูดออกมามีอิทธิพลมอ นิ้วกลางสื่อถึงความสมดุลและความมั่นคงในชีวิต การใส่แหวนที่นิ้วกลางจะช่วยเสริมความมั่นคงทั้งในเรื่องการเงินและการดำเนินชีวิต การเลือกแหวนที่นิ้วนี้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งภายในจิตใจ ทำให้มีความคิดที่ชัดเจนและมั่นคงมากขึ้น แหวนที่ควรใส่ แหวนที่มีอัญมณีสีเขียว เช่น มรกต หรือสีทอง เพราะสีเขียวเสริมเรื่องความมั่นคงและเสริมสุขภาพ นิ้วนางเป็นนิ้วที่มีความเกี่ยวข้องกับความรักและการผูกมัด ตามความเชื่อโบราณนิ้วนี้ยังเป็นนิ้วที่ใช้ในการสวมแหวนแต่งงานซึ่งแสดงถึงความรักและการสัญญาที่มั่นคง หากคุณต้องการเสริมดวงด้านความรัก การหาคู่ หรือความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การใส่แหวนที่นิ้วนางจะช่วยเสริมดวงด้านนี้ได้เป็นอย่างดี แหวนที่ควรใส่ แหวนที่มีอัญมณีสีชมพู เช่น โรสควอตซ์ ทับทิมเพราะสีชมพูเสริมพลังด้านความรักและความสัมพันธ์ นิ้วก้อยเป็นนิ้วที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์และการเชื่อมต่อกับความสามารถพิเศษที่มองไม่เห็น นิ้วนี้มีความสัมพันธ์กับการเสริมดวงในด้านการเสริมความสามารถทางศิลปะและจินตนาการ ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์หรือเป็นศิลปิน สามารถเสริมดวงโดยการใส่แหวนที่นิ้วก้อย แหวนที่ควรใส่ แหวนที่มีอัญมณีสีม่วง เช่น อเมทิสต์ หรืออาเกต เพราะสีม่วงเสริมความคิดสร้างสรรค์และความเป็นศิลปิน สรุปการเลือกใส่แหวนตามนิ้วมือถือเป็นการเสริมพลังบวกที่ช่วยเสริมดวงในด้านต่างข้าง ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน หรือความคิดสร้างสรรค์ โดยการเลือกแหวนที่เหมาะสมสามารถช่วยให้ชีวิตของเราดำเนินไปในทางที่ดีขึ้น และเสริมพลังในแต่ละด้านของชีวิตให้มีความสมดุล หวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยให้ทุกคนได้ความรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เจี๊ยบเซนเซ